พูดคุยเหรียญละ7ในรอบนี้นะครับว่ามีเหรียญไหนน่าสนใจน่าเก็บบ้างนั่นเองนะส่วนตัวผมจะบอกว่าถ้าเก็บก็ไม่ผิดถ้าข้ามดีกว่าโอเคป่ะ <laughs> คือข้ามดีกว่าอันนี้คือคำตอบนะโอเคทำไมก่อนเนื่องจากว่าไอ้ที่ผมสนใจอ่ะคือเหรียญจาบาเว้ยเพราะว่าจาบามันเป็นเหรียญที่ทำให้เราตีติดคิ ย้ำคือตีติดคิแต่ทีเนี้ยไอ meta ติดคิอ่ะไม่มีเลย หายแบบหายยาวเลย <laughs> คือกูไม่เจออีกเลยอ่ะแบบไม่เห็นเลยอ่ะแบบติดคินะแต่ก็เป็นไปได้ว่าคิส่วนใหญ่มันจะอยู่ในตัวละคร Legend EX คิไม่เคยมีนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้ยังไม่กล้าตอบคือถ้าเก็บไว้อ่ะเอาไว้ใช้ในอนาคตคำตอบคือได้แต่มันใช้ในอนาคตไงซึ่งในอนาคตเราไม่รู้จริงๆว่ามันจะมีสายคิมาหรือเปล่านั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยแบบให้มีก่อนแล้วค่อยเอาเหรียญอีกทีก็ได้ไหมอะไรเงี้ยนั่นคือคำถามนะอันดับต่อมาคือในส่วนของแจ็คนะครับซึ่งตัวละครแจ็คเนี่ยผมก็จะบอกว่าหากคุณเล่นแจ็คจริงๆ3ไคโดอาจจะดีกว่าไหมนี่คือคำถามโอเคทำไมเพราะว่าเนี้ยตีแรงขึ้นมาอยู่ธงตัวเอง อันเนี้ยชิงธงได้เด้งเลือด 5% นะครับแล้วก็เนี้ยความเร็วเมื่อชิงธงอะไรนะ60วิต่ำลงไปแล้วก็ในส่วนของแจ็ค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 เนี่ยแจ็คอันนี้อีกเห็นป่ะคือมันไม่เข้าคู่กันสักอย่างเลยอ่ะ มันไม่ได้เหมือนกับแต่ก่อนผมจะมองว่าเซตนี้มันก็ใช้ได้แหละแต่ก่อนไงมันใช้ได้ในแต่ก่อนแต่ไม่ใช่ตอนนี้ซึ่งตอนนี้บอกเลยไม่เหมาะเพราะว่าอะไรอย่างสามฟี่ก็ดีกว่าสามไคโดก็ดีกว่าอะไรเงี้ยมันแนวนั้นน่าจะเหมาะกว่าครับดังนั้นเนี่ยละเจ็ดในรอบนี้ก็มีเหรียญแค่นี้แหละส่วนเหรียญอื่นก็ไม่มีแล้วล่ะแต่ถ้าจะเก็บอีกหนึ่งเหรียญเพิ่มให้แล้วกันก็คือเพจวันเนื่องจากว่าฟื้นฟูเกตมันได้แค่รอบเดียวเนี่ย <laughs> ประเด็นนะผมเลยแบบมันจะดีเหรอวะถ้าเล่นงี้แบบไปเล่นพวก มันก็กลับไปที่เดิมอ่ะ3ไคโดมัดไคคิงอีเวนต์อะไรเงี้ยมันก็ดีกว่าเพราะดนตรีก็ย่นไปเลยอะไรเงี้ยมันก็ ข้ามดีกว่าถ้าถามผมนะข้ามเถอะ